เกิดอะไรขึ้น ป๊อกสามีมาร์กี้ตัดพ้อรัวๆ ผมคงแย่มากสำหรับพวกคุณ กระแสดราม่าหนักมากๆ โดนวิพากษ์วิจารณ์สนั่นสำหรับผลงานเพลง F ดอกจันกิ้งไลยู feat มายราบของ ป๊อกภัสสรกรจิราธิวัฒน์ถูกกระแสโจมตีอย่างหนักชาวเน็ตมีการนำไปเปรียบเทียบกับเพลง Hot Girl Bummer ของ Black Bear ที่มีความคล้ายกันสุดๆ จนล่าสุดหนุ่มป๊อกต้องออกมาเคลื่อนไหวผ่านสื่อโซเชียลแชร์คอมเมนต์บางส่วนจากชาวเน็ตที่แสดงความเห็นณถึงซิงเกิลใหม่ของเจ้าตัวพร้อมเขียนข้อความตัดพ้อรัวๆว่า บางทีก็อยากจะเลิกทำเพลงนะครับ พูดจริงๆ ผมทำอะไรผิดเอาจริงๆ ผมมันเป็นคนที่แย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ เอาจริงนะมาเจอแบบนี้อยากจะหายไปเลย พวกคุณคงมีความสุขกันมากกว่า ผมทำเพลงมาตั้งแต่อายุ สิบหก ทำเพลงบนดินมาก็ประมาณ สิบ ปี ผมทำตามความฝันและความชอบของตัวเองล้วนๆ ค่ายก็ไม่มีทางบ้านก็ไม่ได้สนับสนุนทำ เพราะความสุขจริงๆ ทำเพลงมาก็เยอะมากดังบ้างไม่ดังบ้าง จนวันนี้มันกลายเป็นอาชีพที่เลี้ยงดูผม ครอบครัวผมและทีมงานของผม แต่พอมาเจอคอมเมนต์แต่ละอย่างแบบนี้ ผมบอกเลยว่าผมท้อจนอยากจะหายไปไกลๆ สิ่งที่ผมทำหรือสิ่งที่ผมเป็นมันคงแย่มากสำหรับชีวิตว่าพวกคุณ ตัวผมมันคงแย่มากสำหรับพวกคุณ ทั้งนี้หนุ่มป๊อกยังได้โพสต์ภาพรอยสัก Mindset พร้อมแคปชั่นว่า